คุยกับ Janet
คุณ Janet ครับ เวลาเราจะถามหาห้องน้ำเนี่ย ถ้าเราพูดว่า "Where is the toilet?" จะถูกไหมครับ
ก่อนอื่น Janet ขอพูดถึงคำว่าห้องน้ำในภาษาอังกฤษ ซึ่งจะมีใช้กันอยู่หลายคำ ทีนี้คำว่า toilet เนี่ย ที่อเมริกาเขาจะไม่ใช้กันนะคะ แต่ถ้าเราใช้คำว่า toilet นี่เขาก็เข้าใจค่ะ เหตุผลที่เขาไม่ใช้คำนี้ เพราะว่าเขาจะไปนึกถึงตัวโถส้วมเลยทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วนใจค่ะ โดยทั่วไปเขาจะใช้คำว่า restroom ค่ะ จะใช้กับที่สาธารณะ เช่นในห้าง ตามออฟฟิศหรือร้านอาหารค่ะ แต่ถ้าเป็นที่บ้านเขาจะใช้คำว่า bathroom แทน อีกคำคือ the john ชาวอเมริกันใช้คำแสลงนี้กับทั้งที่บ้านและที่สาธารณะ แต่จะใช้เวลาพูดกับเพื่อนๆ หรือคนที่สนิทเท่านั้นค่ะ สำหรับอังกฤษ ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์คำว่า toilet นี้ใช้เป็นคำปกติทั่วๆ ไปสำหรับเรียกห้องน้ำทั้งในบ้านและที่สาธารณะค่ะ อีกคำที่สุภาพคือ the gents หรือ the ladies สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี แต่เวลาขึ้นเป็นป้ายจะขึ้นว่า gents หรือ ladies และสำหรับคำแสลงเขาก็ใช้คำว่า the loo ซึ่งเขาจะใช้กับทุกสถานที่เลย แต่ถ้าเป็นที่แคนาดา เขาจะใช้ต่างออกไป จะใช้คำ washroom ในที่สาธารณะค่ะ ส่วนในบ้านก็จะใช้ bathroom เหมือนอเมริกาค่ะ
โอ้ยจำกันไม่หวาดไม่ไหว คุณ Janet พอจะสรุปให้จำได้ง่ายๆไหมครับ ว่าที่ไหนใช้คำอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นในบ้านจำกันง่าย ๆ เลยว่า ทั่วโลกเขาจะใช้คำว่า bathroom ทุกประเทศเลย แม้ในอังกฤษ ออสเตรเลีย หรือนิวซีแลนด์จะใช้คำว่า toilet อยู่ แต่จะใช้คำว่า bathroom ก็ได้ด้วยค่ะ ทีนี้พูดถึงคำอื่นๆ อย่างเช่นในอเมริกา เขาจะใช้ restroom กับที่สาธารณะ ส่วนคำแสลง the john จะใช้ได้ทั้งที่บ้านและที่อื่น แต่จะใช้คำนี้กับเพื่อนๆ หรือคนที่สนิทเท่านั้นค่ะ สำหรับอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ นอกจากคำว่า toilet แล้ว เขายังใช้คำ the gents หรือ the ladies เป็นคำสุภาพที่ใช้กับที่สาธารณะ และคำแสลง the loo สามารถใช้ได้กับทุกสถานที่ด้วย นอกจากแคนาดาเท่านั้น เขาจะใช้คำ washroom กับที่สาธารณะค่ะ สุดท้ายขอแถมอีกคำนะคะ คือคำว่า lavatory สำหรับเรียกห้องน้ำในเครื่องบิน ใช้กันโดยทั่วไปเป็นสากลค่ะ